มารูดปลาไหลกันค่ะ รูดไอ้ผิวเหมือกเหมือกที่เรื่องเรื่องกลับเรื่องเรื่องออกไอ้เกลียงเลยนะคะ รูดกับใบอะไรนี่มะ
ใบปลอง
ใบพอง
ใบกายก็เหยียบใบ
ใบก่ายใบปองค่ะ นี่ค่ะใบปันนีค่ะที่บ้านหนูก็เรียกอะไรค่ะที่นี่ก็เรียกใบพองใบไก่ค่ายอะค่ะ
หนังไม่ได้เลยไม่ได้ต้นนี้
รูดจนปิ้วข้าวปิ้วแววปนนี้เลยค่ะต้องไม่มีเหมือกนะรูดจนเกลียงเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะปลาไหลล้างทองเรียบร้อย ปิ้วเกลียงเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวใหญ่เลาะกระดูกออกนะคะเลาะกระดูกออกค่ะ กระดูกมันแข็งถ้าตัวเล็กไม่ต้องเลาะค่ะ ถ้าตัวใหญ่แบบนี้ต้องเลาะกระดูกออกค่ะ เอาแต่เนื้อมันค่ะ
นั่งไปขึ้นก้อย
เสร็จแล้วค่ะเนื้อปลาไหลสวยๆค่ะ ไข่ดำค่ะ ใส่ไข่เซ่ตอนค่ะใส่ตึ้งเครื่องนะแกงได้ต้องใส่เครื่องเยอะๆค่ะ เทียม เคยค่ะ เครื่องส้มคลกค่ะเสร็จแล้วค่ะ ค่ะค่ะหั่นข่าแช่น้ำไว้ค่ะ ใบชะพลูค่ะ กะทิค่ะกะทิใส่เยอะๆนะแกงปลาไหลต้องใส่ให้มันๆต้องให้ถึงเปล่าค่ะ เครื่องแกงค่ะ น้อยๆไม่ต้องยาว แต่ยาว ใส่หางกะทิแล้วเปิดไฟอ่อนค่ะ เปิดไฟอ่อนๆนะ ใส่ใบชะพลูค่ะ เสร็จแล้วค่ะแกงคั่วปลาไหลใบชะพลู มันตุบๆค่ะ